ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับหรือชาว FC ทุกท่านนะครับครับเช่นเดิมนะครับวันนี้พบกับอสมจิตดิษภักดีหรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้ในเทคนิคในงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยเสร็จแล้วออสก็มา permanent หรืองานดัดในลักษณะของ soft milk หรือเป็นลักษณะของ soft perm นะครับการทำงานที่เราใช้เป็น soft milk หรือเป็นน้ำตาลน้ำยาดัดผมหรือกึ่งของธรรมชาติต้องลองนะครับว่านางแบบเขามีการทำ color หรือการทำสีผมที่มีลักษณะของบอบช้ำหรือการซ้ำเติมสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงหรือลักษณะของเส้นผมโดยใช้เป็นน้ำยาดัดหรือเป็นตัวซ้ำเพิ่มซ้ำเชื้อนะครับอันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการส่วนงานม้วนนะครับเราใช้ลอนของโซนของซีกด้านกลางนะครับม้วนหรือไซส์กลางนะครับม้วนในโซนของซีกด้านหน้าปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างกรอบลายชายแนวในโหนกหลังและส่วนด้านหลังหรือการลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ที่เราลดหลั่นของแกนหรือลดขนาดของแกนเล็กลงมาอันนี้ก็คือตามขนาดหรือตามลักษณะดีไซน์หรือตามการที่เราออกแบบหรือการลักษณะของงานดัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน4สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวมีการแพนหรือแชร์ไป4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงาน permanent หรืองานดัดหรืองานลักษณะของการเซตหรืองานจัดทรงตลอดจนถึงการดูแลหรือบำรุงของเส้นผมออสและทีมงานนะครับเอาบรรจุหรือการสร้างสรรค์ในลักษณะของเกร็ดความรู้ที่ออสแผนหรือแชร์ไป4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวอย่าลืมนะครับ4ช่องทางนี้เพื่อนน้องหรือชาวทิปทีทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้อีกนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วอย่างที่เอ่ยแล้วว่าเราสามารถศึกษาหรือพัฒนากันได้นะครับ TikTok เพียงกันแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาเรียนรู้ได้จากช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสงานข่าวสารแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้กันได้ฟรีทางช่อง Facebook ส่วนนะครับทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,700 กว่าตอนไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานแข่ง หรืองาน hair show หรืองาน hairpiece ทุกรูปแบบที่ออดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ตรงช่อง YouTube นะครับอย่าลืมนะครับที่ออดแพนไปเนี่ยนะครับมีหลายวิชาความหมายก็คือทั้งผมหญิง ผมชายนะครับงานเกล้าผมงานแข่งในและต่างประเทศ ที่ออดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับไปเพื่อนให้น้องกระแนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว ครับผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหารหรือสายงานอื่นๆ ที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเรียว จบงานนะครับ เราจะเห็นนะครับหลอดลอนหรือแกนที่เราม้วนในกึ่งลักษณะของเป็นลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ที่ออสแพนได้แชร์ไปลองเรียนรู้ลองพัฒนาลองเอาแนวทางนะครับหรือหลักการต่างๆนะครับหลายท่านเดี๋ยวครับต้องยอมนะครับว่าการทำงานในกึ่งของงานดัด สิ่งที่เร็วที่สุดก็คืองานผมจะได้หยิกเสมอกัน ความหมายก็คือคนที่มีความชำนาญนิดเราสามารถที่จะหยอดน้ำยาหรือชโลมไปได้ <coughs> ส่วน <coughs> น้องใหม่นะครับอาจจะม้วนนะครับหรือหยอด เขาเรียกว่า หลังจากที่เรามีการคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยเสร็จแล้วออสก็มา permanent นะครับหรือดัดพอดัดเสร็จแล้วมาดูหลอดลอนหรือกึ่งของ cooling หรือกึ่งลักษณะของสปริงที่เป็นลักษณะของนะครับเป็นบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ครับวันนี้ผมออสสมจิตติศภักดี หรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้เทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุย ตลอดจนถึงงาน permanent หรืองานดัดในลักษณะของงานเรียนรู้ที่ออสแพนได้แชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานคัดงานตัดในลักษณะของเสยทุยที่ออสวางกรอบ หรือการไล่เน้นลักษณะของด้านหลังในลักษณะของความทุย ส่วนงานดัดเราใช้เป็น soft milk หรือเป็นกึ่งของ soft perm เพื่อดูแลหรือลักษณะของการบำรุงของเส้นผม ส่วนการกระชับหรือการปรับออสใช้เป็น hair spa หรือเป็นกึ่งของ hair mask เพื่อหมักหรือการ กระชับลักษณะของเส้นผมจบนะครับ เราก็มาแกะนะครับ หรือการดูแลหรือการใช้เป็นตัวเชื่อมแกนเพื่อให้ปลายลายชายแนว หรือลักษณะของเส้นผมออกมาลักษณะของวุ้งวิ้งนะครับ หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอคม SOMJIT อ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนากันได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันอ๊อดงานข่าวสารที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 กว่า EP ก็คือ 1,700 กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กกันได้ทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่